สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโอนะคะ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยค่ะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมถุน ประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ เรามาเริ่มเปิดคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะตำแหน่งของอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิดเปิดมาก็ดูค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะคะเหตุผลเป็นเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ของฟ้าฝนพายุ รวมไปถึงถ้าสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในไพ่เนี่ยจะมีแบบฟ้าผ่ามีหัวใจที่โดนแบบฟ้าผ่าพาดผ่านกลางระหว่างสองดวงใจนะคะมันหมายถึงคนที่รู้สึกแบบกระเทือนใจอย่างแรงคนที่เจอกับเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วมีผลกระทบต่อความรู้สึกอย่างแรงนะคะดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ย ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่จะทำให้เป็นทุกข์กับจิตใจของคุณนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะต่อให้มันต้องมีขึ้นมาหรือว่ามีเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นฟ้าหลังฝนนะคะคือถึงแม้ว่าฝนจะตกฟ้าจะมืดมิดมัวหม่นอยู่ในตอนนี้แต่ในอนาคตท้องฟ้าจะกลับมาสว่างสดใสสถานการณ์ทุกอย่างก็จะถูกแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของหีนะความหายนะความไม่ดีไม่งามช่วงนี้เนี่ยการเชื่อในคำพูดของคนอื่นมันอาจจะไม่ได้เป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะแนะนำว่า ให้เชื่อมั่นในตัวเองให้เชื่อใจในตัวเองให้เชื่อในความคิดของตัวเองมันน่าจะเป็นเวในทิศทางที่ดีมากกว่าสำหรับตัวคุณเองนะให้เชื่อในตัวเองให้มากๆนะคะต่อมาตำแหน่งของทนางเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงินช่วงนี้โอ้โหตามใจตัวเองสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินมีอะไรอยากได้อะไรได้หมดอยากกินอะไรกินหมดอยากทำอะไรทำหมดนะคะเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการตามใจตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเครียดกับเรื่องอื่นมาหรือเปล่าก็เลยมาตามใจตัวเองในเรื่องของการใช้จ่ายเงินแทนนะคะแล้วก็อาจจะมีบางรายเนี่ยถึงขั้นว่ารูดปื๊ดรูดปื๊ดด้วยนะเรามาระวังเกี่ยวกับความเครียดที่จะตามมาที่หลังเกี่ยวกับเรื่องต้องไปชำระหนี้สินที่หลังนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตาปิตาคือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในที่นี้เนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ขึ้นปรากฏไพ่เทวดานั่นหมายความว่าคนคนนี้เนี่ย จะบอกว่าเป็นพ่อพระหรือเป็นเทวดาของเราก็ว่าได้นะคะคือเขาเป็นคนที่จิตใจดีเขาเป็นหัวหน้าที่ดีเขามีความเป็นผู้นำที่ดีและที่สำคัญเขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะถ้าคุณตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีหรือว่าทุ่มเทกับเรื่องของงานอย่างชัดเจนนะคะคนคนนี้เนี่ยเขาจะมองเห็นแน่นอนแล้วก็เรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความก้าวหน้าถ้าเขาโตไปด้วยคุณก็จะโตไปกับเขาด้วยเขาก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาคือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรา ในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพฤติกรรมที่จะส่งผลเสียไปถึงในด้านสุขภาพอาทิเช่นอาจจะกินอะไรที่ตามใจตัวเองไปหน่อยโรคเบาหวานก็จะเริ่มกำเริบแล้วนะหรือว่าอาจจะนอนดึกไปหน่อยเรื่องของไมเกรนหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันเกี่ยวกับการพักผ่อนน้อยเนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดกำเริบขึ้นแล้วนะดังนั้นต้องคอยตักเตือนพฤติกรรมที่จะทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมทรุดโทรมสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราด้วยนะคะช่วงนี้ต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาโภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ปลดล็อกนะคะนั่นหมายความว่า ซื้อได้ไหมได้ผ่านไหมผ่านหรือว่าไปกู้อะไรต่างๆนานาจะซื้อจะขายต่างๆนานาผ่านไหมคะผ่านค่ะหรือแม้กระทั่งคนที่ทำตัวเป็นนายหน้าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้ถ้าถามถึงเกณฑ์ว่าจะขายได้ไหมจะแล้วเสร็จไหมมีโอกาสจะแล้วเสร็จมีโอกาสจะได้เงินก้อนแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะต่อมาตำแหน่งของมัชฌิมา ความพอประมาณปานกลางสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนเอาเข้าจริงแล้วชีวิตโดยภาพรวมตอนนี้เนี่ย มันสามารถที่จะมองตัวเองไปได้จนถึงแก่จนถึงเฒ่าจนถึงในอนาคตอันไกลนะคะหรือว่าเกณฑ์การงานการเงินของคุณในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันเป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดีมีจุดที่มั่งคั่งมั่นคงจนเรารู้สึกสบายใจกับการใช้ชีวิตในตอนนี้นะคะหรือว่าเรื่องของการงานถ้าคุณทำงานในราชการคาดหวังทำงานนี้ไปได้จนถึงเกษียณอายุหรือว่าการงานปัจจุบันทำเกี่ยวกับธุรกิจก็สามารถจะประสบความสำเร็จไปจนทำไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานทำไปได้ตลอดทั้งชีวิตของเราเลยก็ว่าได้นะคะดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยในความดีงามในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คงจะเป็นจุดนี้แหละว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะต่อมาค่ะไพ่ใบแรก บรรทัดที่2นะคะใบนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางความคิดหรือว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็จะมีความเชื่อ ในเรื่องของสายมูช่วงนี้ก็อาจจะมีคนแบบว่า คลั่งไคล้กันดูดวงหรือว่าอาจจะมีคนที่ชอบหรือว่ามีความเชื่ออะไรใหม่ๆเกี่ยวกับสายแบบเครื่องรางของขลังหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับเป็นไสยศาสตร์เป็นมนต์ดำอะไรเงี้ยนะคะแต่มันก็ดีนะมันก็ดีทำให้เราแบบมีความเชื่อมีความศรัทธาในบางเรื่องราวแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่จะนำไปในทิศทางที่ดีคือเรื่องอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความศรัทธาส่วนตัว แล้วก็ ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยในไพ่ใบนี้นะคะในความหมายของเขานะต่อมาค่ะตำแหน่งของกดุมภะคือเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย นั่นไงบอกแล้วเตือนแล้วนะคะที่ผ่านมาใช้เงินเยอะไปหน่อยนะคะช่วงนี้เนี่ย มันก็จะเริ่มมีภาระหนี้สินที่ตามมาแล้วในช่วงประมาณกลางๆเดือนธันวาคมก็จะเริ่มมีเรื่องของเงินทองที่เราต้องไปชำระ ภาระหนี้สินที่เราได้สร้างเอาไว้นะคะอาจจะเป็นบัตรใบใดใบหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่ามีเงินได้ใช้จ่ายหรือว่ามีเงินถามถึงหนี้สินก็คือมีเงินได้เอาไปชำระแน่นอนนะคะต่อมาตำแหน่งของสหัชชะคือเรื่องของเพื่อนชัดเจนว่าช่วงนี้ระมัดระวังคนที่เป็นเพื่อนกันเองเนี่ยจะทรยศหักหลังนะคะอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะคะดังนั้นก็อย่าไว้วางใจจนเกินไปนะหรือว่าในช่วงนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะไม่พบเจอกันเพราะถ้ามีการติดต่อมาหรือว่ามีการได้พบเจอกันกับเพื่อนช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์จะต้องเดือดร้อนเพราะเรื่องของเพื่อนด้วยนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุ เรื่องของญาติพี่น้องเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเหมือนกันญาติพี่น้องในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่เขาจะไม่ขอความช่วยเหลือคุณเลยนะเขาจะเป็นเพียงแค่มาพูดมาบ่นให้ฟังมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นจำนวนเงินอะไรที่มากมายนะคะเพียงแค่เขาทุกข์ใจแล้วก็มาบอกเล่าให้คุณฟังคุณก็เป็นผู้รับฟังที่ดีก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะต่อมาตำแหน่งของปุตตะคือเรื่องของลูกสำหรับเรื่องลูกท่านใดก็ตามที่คาดหวังว่าอยากจะมีใกล้ละใช้คำว่าใกล้แล้วนะใกล้จะมาแล้วอีกนิดเดียวถ้าจุดถึงเทียนเมื่อไหร่ลูกมาเมื่อนั้นเลยหรือว่าได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อนั้นเลยนะคะสำหรับท่านที่มีลูกหลานอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้นะเขาอาจจะมีพฤติกรรม หรือมีความคิดอะไรที่ เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยรับรู้ว่าเอ้ยลูกเราสนใจในเรื่องนี้ด้วยหรือว่าลูกเราชอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะคือมันอาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นกับตัวของเขานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแหละนะคะทำให้คุณเนี่ย มีความสุขแล้วก็รู้สึกมีความสบายใจไปกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาด้วยเพราะว่ามันจะเป็นทางที่ดีสำหรับเขานะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาต มันเป็นลักษณะของ คู่อริที่ไม่ได้ด่ากันเลย ไม่ได้ทะเลาะกันเลยไม่ได้ขัดแย้งกันแบบซึ่งซึ่งหน้าแต่มันเป็นในเรื่องของการหัวหมอซึ่งกันและกันหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ การใช้ลับหลังอะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างต้องระมัดระวังลักษณะคู่ศัตรูในแนวประมาณนี้ให้มากๆนะคะก็อย่าไปเปิดช่องทางให้เขามาเล่นงานเราได้นะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิคือเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่โสดก่อนเลยนะคะช่วงนี้ก็จะมีคนที่คุณแบบไปคุยไปศึกษาดูใจหรือว่าลองไปเดทกันดูแล้วก็รู้สึกว่าก็โอเคเหมือนกันนะคนคนนี้เนี่ยใช้ได้อยู่ด้วยแล้วก็มีความสบายใจอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขดีแต่สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีความรักอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์พากันไปท่องเที่ยวหรือว่าได้ออกนอกสถานที่ได้ออกนอกพื้นที่บ้างนะคะก็ถือว่าเป็นการไปเดทในแบบฉบับของคนที่มีแฟนมีคู่แล้วแล้วก็เป็นความสัมพันธ์รักที่แฮปปี้ลงตัวมีความสุขด้วยกันทั้งคู่เลยนะต่อมาค่ะตำแหน่งของมรณะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคร้ายหรือโรคอันตรายที่เคยเป็นมาหรือว่าโรคประจำตัวที่เคยเป็นมาจะกลับมาเป็นได้ใหม่ในช่วงระยะเวลานี้ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาเรื่องของคุณงามความดีในช่วงระยะเวลานี้เครียดนะคะมีความเครียดจริงๆหรือมีสถานการณ์อะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจเราอย่างชัดเจนจริงๆนั่นแหละนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีช่วงเวลาของการพักเบรกบ้างหรือว่าพักผ่อนบ้างดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองบ้าง ไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบ แข็งแกร่งหรือว่าสตรองหรือว่าต้องฝืนตัวเองตลอดเวลานะอ่อนแอก็พักผ่อนแค่นั้นเองเดี๋ยวมันก็จะกลับมาดีงามมากขึ้นนะคะต่อมาตำแหน่งของกรรมการงานการงานในช่วงนี้อยู่ในช่วงของเวลาที่มั่นคงดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะมีความมั่นคงไปได้จนถึงวัยเกษียณหรือว่ามีความมั่นคงไปได้จนตลอดรอดฝั่งตลอดกาลนานเทินนะคะการงานอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงมากๆเลยนะต่อมาตำแหน่งของลาภะเรื่องของความมั่นคงนะคะก็อาจจะเป็นลู่ทางการเงินอีกเวนึงก็เป็นไปได้นะคะมันเป็นโลกโซเชียลมีเดียหรือเป็นโลกออนไลน์การทำธุรกิจออนไลน์หรือค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ก็จะช่วยเพิ่มพูนในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าเพิ่มพูนในเรื่องของเกณฑ์การเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะและพยายะคือตำแหน่งของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระมัดระวังเป็นลักษณะของการปวดกระดูก ปวดเข่าปวดข้อศอกปวดไหล่นะคะอากัปกิริยาต่างๆที่มันผิดธรรมชาติณจุดนี้นะคะก็จะมีอาการปวดตามไพ่ที่ได้เห็นปรากฏด้วยนะคะและ2ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งทาสา แล้วก็ตำแหน่งทาสีเป็นตำแหน่งบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวคุณเองนะคะสำหรับลูกน้องที่เป็นเพศเดียวกันนะคะช่วงนี้ก็จะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีมากเลยจับมือสนับสนุนกันเราว่าไงลูกน้องว่าตามทำงานร่วมกันได้โอเคดี happy มีความใกล้ชิดสนิทสนมดีงามมากเวอร์นะคะส่วนบริวารที่เป็นเพศตรงกันข้ามช่วงนี้เขาอาจจะมีแผนลาออกนะคะหรือว่าเปลี่ยนย้ายจากงานเดิมที่ทำกับเราไปทำที่อื่นใหม่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนสำรองสำหรับเรื่องของบริวารลูกน้องที่จะออกนะจุดนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมถุนประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ